มาพูดคุยสั้นๆว่างานในวันนี้ที่ชาวนครศรีธรรมราชนะครับโดยร้านวอตเอลและก็พี่น้องเครือข่ายคราฟต์เบียร์ภาคใต้จัดขึ้นมาในวันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับอยากจะขอเสียงตบมือพบกับพี่เบนซ์ประชาชนเบียร์ พี่ชิด ชิดเบียร์หรือจ่าชิดของเรา และสุดท้ายท้ายสุดครับขอเสียงตบมือพบกับ เท่าพิภพลิ้มจิตรกร ตกลงพี่จะอยู่ตรงนั้นก่อน ครับสามคนนี้ครับพี่น้องครับชาวคอนครับเป็นบุคคลสำคัญในวงการคราฟต์เบียร์นะครับจะบอกว่า วันนี้สามคนนี้มารวมตัวกันเนี่ยชาวคราฟต์เบียร์นครคราฟต์เบียร์ภาคใต้เขาเรียกว่ามือสั่นปากสั่น ว่ามารวมตัวกันได้ยังไงอยากจะถามความรู้สึกแต่ท่านก่อนว่าเป็นไงครับงาน KHON Fresh Beer คราฟต์เบียร์นครศรีธรรมราชความรู้สึกมายืนตรงนี้เป็นไงบ้างครับพี่ชิดก่อนแล้วกันนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชิดนะครับ Do you want change? Do you want change? มึงต้องการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม ไอสัตว์นี่แหละเปลี่ยนแปลงไอ้เหี้ย พี่ชิดบอกแล้วว่า ถ้ามึงต้องการเปลี่ยนแปลงมันต้องทำสองอย่าง จากข้างบนลงข้างล่าง จากข้างล่างขึ้นข้างบน ข้างบนลงข้างล่างอยากเปลี่ยนกฎหมายแม่งต้องมีอำนาจไอสัตว์มึงรับไปเลย เปลี่ยนกฎหมายต้องใช้อำนาจ เปลี่ยนคนแม่งไม่ต้องไอ้เหี้ย ทำจากข้างล่างขึ้นข้างบน ต้มมา10 ปีวันนี้มีคนต้มเบียร์ ทั่วประเทศ ประมาณ100,000 คน โดนจับมา8 ครั้ง ไอ้เหี้ยโดนจับครั้งเดียวเป็นสสไอ้สัตว์ กูโดนจับ8 ครั้งกูจะเป็นเหี้ยอะไรดี
ประธานาธิบดี
โดนจับครั้งที่4อธิบดีเรียกพบไกลกันคุณวิชิตไอ้สัตว์แม่งหน้าด้าน พอรู้ว่ายังรับราชการอยู่
รับราชการอะไรครับ
ไม่บอกไอ้เหี้ย
ดูทรงผมก็รู้แล้ว
กู เอ้ยเข้าใจไหม บอกว่าเบาๆหน่อยเบาได้เบา พี่บอกว่าไม่ได้พี่ พวกผมอุทิศชีวิตมาเพื่อสิ่งนี้ ขออนุญาตถามพี่หน่อยว่ากฎหมายที่มีอยู่ในมือเนี่ยแม่งยุติธรรมต่อชาวบ้านหรือเปล่า 70 ล้านคนแดกเบียร์อยู่สองยี่ห้อมา60 ปี 70 ปี ไอ้สัตว์ something wrong มึงไม่รู้เหรอแม่งผิดเหี้ยขออนุญาตถามพี่หน่อยมันผิดหรือเปล่า พี่ก็บอกว่าเออแม่งก็ผิดปกติ พี่ทราบไหม พี่จะทำยังไงที่จะเปลี่ยนแปลง พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่ชิดเลยบอกว่า ปิดตาเลยพี่ because I know how to change ต้มพันคนแม่งยังไม่เปลี่ยน ต้มแม่งหมื่นคน ต้มหมื่นคน ต้มแสนแม่งเลย ไอ้สัตว์แสนคนแม่งก็ยังไม่เปลี่ยนไอ้เหี้ย ต้มทั้งแผ่นดิน เลขาสกิดบอกว่า นายนายอย่าไปฟังมัน มันกำลังล้างสมองนาย ไอ้เหี้ย
อันนี้หมายถึงเลขานะหมายถึงเลขา
เลขา
ครับ
มันจึงมีงานวันนี้ มันจึงมีงานวันนี้นะครับ ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณบลูเวอร์ ขอบคุณเบียร์เลเวอร์ งานนี้แม่งเจ๋งมาก ตำรวจยังโบกมือ ยังโบกรถให้พิชิตเข้าที่ลานจอดรถเลย แสดงว่าไอ้บอยแม่งไม่ธรรมดา ตำรวจยังต้องมาโบกซ้ายขวาให้ได้ไม่ธรรมดา มันทำให้พิชิตรู้สึกว่า ไอ้เหี้ยเมาใกล้ๆบ้าน ทำให้พิชิตรู้ว่าเมาแขบ้าน
เอ้า คนอยู่ไหนนี่คนอยู่ไหน
กวนท็อปปัตตลุงอะมึง รู้สึกว่าเมาแขบ้าน Boy, he make me to feel wrong like a near my home.
ขอเมื่อกี้พูดภาษาอังกฤษสำเนียงพัทลุงเหรอ
อะไรเอา ทองแดงราคาขึ้นเก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อย ก็ประมาณนี้นะฮะ
ครับผมครับผม
เชิญเชิญ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ยังไม่ตอบคำถามเขาเลย เขาบอกว่ามานครรู้สึกยังไงงานนี้
ผม เมื่ อกี้มีความรู้สึกว่า
โอ้ มานครรู้สึกยังไงเหรอ เมาแขบานมันก็โอเคแล้ว ต่อไปแล้วเองมัน มาไปว่านี้ก็ใช่ไหมเมาแขบาน คอนเมาคอนเมาปัดลุงเมาสงกล้าเมาตังเมายาล่าเมากระเพ เมาภูเก็ตเมาปังงาเมาสุราษฎร์โอเคแล้ว สมัยพอพิชินะเมาแต่กลางหมู่บ้านก็ใช่ไหมไอ้นี่แม่งขึ้นเครื่องบินมาเมาอ่ะมึงเลย มันขนาดไหนขึ้นเครื่องบินมาเมาวะพอไปชิดยังทำแบบนี้ไม่ได้เลยสุดยอดสุดยอดบอย
ครับผมขอเสียงตบมือกับพี่ชิดนะครับชิดเบียร์พี่เท่าครับ
เอ้
ก่อนจะถึงพี่เท่าอยากให้พี่เบนซ์ประชาชนเบียร์ พี่เท่าก่อน พี่เล่าประวัติของพี่ชิดสักหน่อย เผื่อคนนครเมื่อกี้แกไม่ได้นำตัวเลย
โอ้ แก
แกคือใคร
ถ้าแกเห็นเย็ดแหม อย่ามาไล่ แหมอย่างเดียวเลยจริงๆพี่ชิดเนี่ย
ครับ
ผมเจอพี่ชิดครั้งแรกเนี่ยก่อนผมโดนจับประมาณ2 ปีไว้
ครับ
ไปกับพี่นายในนานะ
ครับ
แล้ววันนั้นก็มีคนหนึ่งที่ไปด้วยคือไอ้ปาล์มเว้ย
ครับที่วัดบางแก้ว
ที่วัดเขาแก้วที่ลงสสชุมพรเป็นผู้ช่วยพี่พิมพ์
สงขลา
สงขลาไอ้เหี้ยเจ๋งหมดแต่แมนปกรณ์ที่ลงเขต1นะครับนครศรีธรรมราชฝากนะครับขอเสียงเลยครับ ต้องเปลี่ยนนะครับเมืองคอนพรุ่งนี้เช้าดูทรงแล้วมึงไม่ตื่นไปวิ่งแบบชัชชาติแน่นอน
เอาเรื่องพิชิตก่อน
อ่ะพี่ชิดเนี่ยวันนั้นอะผมจำได้ไปเกาะเกร็ดเว้ยพี่ชิดเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นจุดเริ่มต้นของผมครับ
ครับ
ไอ้เหี้ยพาไปพี่นายพาไปเว้ยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยแม่งมีคนทำเบียร์ได้ ผมว่าเฮียอะไรวะผมก็ไปแต่ผมได้ยินว่าเบียร์ผมก็ไปนะครับไม่ต้องทำหรอกครับตอนนั้นผมก็กินอย่างเดียว แล้วผมไปเจอพี่ชิดเจอพี่พรต้มเบียร์อยู่เกาะเกร็ดตอนนั้นยังไม่เปิดร้านเลยนะพี่นะ ไปปุ๊บไอ้เหี้ยได้ inspiration พี่ชิดตอนนั้นยังไม่เปิดสอนเลยนะผมว่าไอ้เหี้ยคนธรรมดาก็ทำเบียร์ได้ด้วยว่ะผมก็กลับมาเปิด Google อะไรนะครับแล้วก็จริงๆพี่ชิดเนี่ยเป็นครูผม ขอบคุณเนี่ยเรื่องเบียร์อย่างหนึ่งนะแต่ขอบคุณมากกว่าเรื่องบิตคอยน์ครับ <laughs> ไอ้เหี้ย จำได้ว่าพี่ชิดเนี่ยล้ำเธอมีตู้บิตคอยน์อยู่ที่ร้านเนี่ยพี่ร้านบิตคอยน์ 8,000 แล้วก็ เหรียญละ 8,000 อ่ะ บอกเฮ้ย อันเนี้ยมึงแลกเลยเข้าเป็นช่องแบบใส่ผมใส่ไป1,000แล้วคือด้วยความสัญญาว่ากูรับมึงเพราะเอ้ยผมก็คิดว่า เดี๋ยวกูก็ซื้อเบียร์อยู่ดี เลยซื้อเบียร์ไป2 แก้วราคาประมาณ300 บาท2 แก้วคือเป็น300 บาทแล้วตอนนี้คือผมไม่รู้ว่า wallet นั้นผมอยู่ไหนที่เป็นการลงทุนที่ดีที่สุดในชีวิตผม <laughs> ผมทำเงินหาย200,000ที่ชิดเบียร์นะครับเพราะพี่ชิดเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าต้มแล้วเปลี่ยนทางแผ่นดินเป็นเขาเรียกว่าสร้างอำนาจนำในหมู่ประชาชนนะครับเพราะว่าการเมืองเนี่ยหรือความคิดเนี่ยมันเปลี่ยนเนี่ยมันไม่ได้แค่อำนาจ ที่เป็นอำนาจการเปลี่ยนกฎหมายหรอกไม่งั้นน่ะเผด็จการก็ทำได้ทุกอย่างแล้วแต่พี่ชิดเนี่ยพยายาม สอนให้คนกินเบียร์สอนให้คนต้มเบียร์นะครับแล้วยังมีประชาชนเบียร์พี่เบนซ์น่ะที่แบบเอ้ยสอนให้ทุกคนน่ะรู้สึกว่า สิทธิ์ในการทำเบียร์มันก็เป็นสิทธิ์อย่างหนึ่งอ่ะมันไม่ต่างอะไรจากการที่เราเป็น LGBT เราจะไปแต่งงานมันไม่ต่างอะไรเลยที่เรานับถือศาสนาอะไรอ่ะถ้าอยากทำเบียร์ที่บ้านเราอยากมีประกอบอาชีพเนี้ยผม บอกเลยนะว่าการทำเบียร์มันเปรียบเสมือนว่า ในประเทศไทยครับ ไม่เปรียบเสมือนว่าแข่งมาราธอนหรือแข่งวิ่งอ่ะผมไม่รู้หรอกครับว่าใครจะแข่งวิ่งในระยะทางไหนพี่ชิดจะมาราธอนไปยาวๆหรือเปล่าหรือผมจะ100 เมตร หรือพี่ตีจะ400 เมตรใช่ไหมครับ แต่วันนี้ไม่ต้องฝันเลยว่าเราจะวิ่งระยะไหนอ่ะแม่งไม่ให้เราลงแข่งอ่ะ คือนี่คือเป็นสิ่งที่ อย่างที่ชิดพูดว่าลำบาก นะครับผมว่าที่พี่ชิดถามว่าอยาก change ไหมแล้วผมก็มาคิดว่าเอ้ยใครคือ change วะตอนแรกผมเฮีย ทุกคนในงานบอกว่าเท่ากูฝากมึงหน่อย มึงต้องเปลี่ยนแปลงแต่ผมบอกว่าทุกคนคือ change เลยทุกคนคือ change AY changer ทุกคนคือ change ทุกคนที่มางานคือ change ทุกคนคือที่ต้มเบียร์คือ change พี่ชิดคือ change ผมก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของ change พี่บะหมี่จะตั้งสมาคมคือ change อะครับคือมันเรื่องนี้มันทำคนเดียวไม่ได้ฝากสสเข้าหน่อยผมไม่ได้เป็นสสบ้านคุณอ่ะคุณไม่ฝากสสบ้านคุณ ทักเฟซบุ๊กเข้าไปสุราก้าวหน้าวาระ2วาระ3มึงโหวตให้ผ่านดิวะถ้ามึงไม่โหวต กูไม่เลือกมึงทั้งที่กูก็ไม่เลือกมึงอยู่แล้ว นะครับแต่พูดอย่างนี้ไปมันจะเจ็บกว่า ก็คืออย่างนี้นะครับผมว่ามันก็เป็นผมว่าวันนี้ผมมาวัดเอล ครั้งที่2แล้วนะนะครับก็ ถือว่าเป็นงานเบียร์ภาคใต้ที่ดีมากนะครับแล้วก็ใครบอกผมว่า อยากจัดงานที่นู่นอยากเชิญไปก็ไปบอกพรรคก้าวไกลจังหวัดให้จัดงานเหล้าเบียร์ครับเพราะผมแบบผมจะขัดพรรคไม่ได้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเขาไม่ส่งผมลงแล้วผมจะตกงานแล้วก็เดี๋ยวต้องไป ยืนหน้าบาร์ที่เซอร์เคิลบาร์ รับนะรับนะ15,000 เอ้ย20,000เอ้ยเอาละครับเอาละครับเอาละครับเอา20,000นะครับ นะก็ประมาณนี้แมน
ถือ ว่าเป็นคำสัญญาที่นคร ถ้ารอบหน้า สอบตกนะครับไป เป็นเบียร์เทนเดอร์เหมือนเดิม
ส่วนถ้าแมนสอบตกวัดเอลรับแมนมาทำงานด้วย
ผมกำลังปรับอารมณ์อยู่ว่าจะเป็นอะไรดี อีกท่านหนึ่งครับคุณเบนซ์นะครับประชาชนเบียร์พี่น้องอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นชื่อนะครับอยากจะให้คุยหน่อยว่าสุดท้ายแล้วถ้าคราฟต์เบียร์มันแพร่หลายกว่านี้วันนี้พี่ชิดบอกมีแสนคนต่อไปถ้ามีคนต้มเบียร์ทั้งประเทศสัก1 ล้านคนประเทศไทยจะเป็นยังไงครับเศรษฐกิจไทยจะเป็นยังไงครับคราฟต์เบียร์
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับได้ยินไหมครับ ขอเสียงประชาชนเบียร์หน่อยครับ ก็วันนี้ตื่นเต้นมากครับที่ได้มาเป็นครั้งแรกนะที่ผมได้มาทางใต้ผมรู้สึกว่าไม่คิดว่าจะมีคนต้องไปเยอะขนาดนี้แล้วครับทุกคนพร้อมที่จะเปิดรับความคิดใหม่ๆพร้อมที่จะเปิดรับเบียร์ใหม่ๆพร้อมที่จะดื่มกินแล้วก็ support อุดมการณ์ที่ บุคคลเหล่านี้ได้สร้างเอาไว้ ผมต้องบอกว่าต้องขอบคุณทั้งสองคนพี่ชิดทำให้เรารู้จักคราฟต์เบียร์ถ้าโอทำให้ผมรู้จักเบียร์เยอะมากๆเราไม่ควรขาดสองคนนี้ไปเป็นอันขาดมีโอกาสอะไรที่สามารถ support เขาได้ก็อยากให้ช่วยกัน support ทั้งสองคนนี้ด้วย ผมในฐานะที่เป็นแขกเนาะเราก็มาครั้งแรกเราก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ยินดีมากครับไม่เคยคิดว่า มีคนเคยพูดกับผมเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าจะเปลี่ยนประเทศนี้ได้ต้องเปลี่ยนคนใต้ให้ได้ ผมเชื่อวันเนี้ยคนใต้เปลี่ยนประเทศได้ครับขอเสียงคนใต้พร้อมเปลี่ยนประเทศนะครับ ยอดผมก็รู้ว่านี่แหละนี่คือ movement ที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้ก็อยากให้มีงานเบียร์อย่างเงี้ยเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อยากให้ทุกคน support เรา brewer ที่ต้มเบียร์ดีๆแล้วก็ support เบียร์ที่มาจาก ประชาชนกันเยอะๆครับก็หวังวันหนึ่งมันจะเปลี่ยนแปลงประเทศได้จริงๆครับผมขอบคุณครับ
อ่ะทิ้งท้ายกันอีกสักรอบหนึ่งครับตอนนี้กฎหมายพรบสุราก้าวหน้านะครับกำลังอยู่ในสภานะครับให้พี่เท่าทิ้งท้ายว่า ทิศทางจะเป็นยังไงแล้วถ้ากฎหมายนี้ผ่าน การต้มเบียร์การกินเบียร์แบบนี้จะเปลี่ยนไปยังไงครับเชิญครับพี่เท่าครับ
เอาแบบสวยหรูให้ทุกคนปาร์ตี้ต่อหรือเอา dark ๆแล้วทุกคนไปดูดปูนด้านหลังกับผมดี เอาจริง ก็ อย่างว่าครับก็พรบมันก็ไปตามขั้นตอนนะประชาธิปไตยมันอาจจะยุ่งยากหน่อยแต่ผมว่ามันก็แฟร์เพราะอย่างน้อยคนที่โดนจับอย่างผมคนที่ต้มเบียร์ เหมือนพี่เหมือนผมเนี่ยก็ได้เข้าไปมีสิทธิ์มีเสียครับแล้วก็อาจจะช้าแต่ผมยืนยันว่ามันทัน สมัยนี้อยู่แล้วเพราะว่ามันคงยกเว้นประยุทธ์อยู่ดีเอ๊ะ ไม่เอาแล้วลาออก หวังว่าก็จะลาออกก็จะดีแต่คือพูดง่ายๆว่าคือสภาชุดนี้มีถึงมีนาคมใช่ไหมครับแล้วตอนนี้กรรมาธิการเนี่ยตอนนี้ก็คือบรรยากาศในกรรมาธิการเนี่ยทางรัฐบาลก็พูดตรงๆนะครับพยายามดึง พยายามไม่เรียกประชุมอ่ะพี่โคตรโหดนะครับซึ่งตอนนี้ผมนั่งไอ้กัญชาด้วยนะกัญชาก็คือเร็วมากมาตราเยอะกว่าเยอะแต่คือเขา ภูมิใจไทยเป็นประธานเองเขาก็เรียกประชุมได้เร็วอันนั้นมันเป็นกลไกของสภาครับแต่ของผมเนี่ยเป็นเสี่ยแฮงนะอนุชานาคาใสนั่งนะครับเขาก็ พยายามดึงแต่จริงๆเขาไม่มาบ่อยก็จะเป็นรองประธานท่านสุรสิทธิ์อีกคนนะครับพลังประชารัฐเขาก็จะโดนด่าเลยโดนใครบ้างเพราะจริงๆผมไม่เคยอยากจะพูดคำนี้ต้อง ขอบคุณท่านสาธิตพงษ์หนองเตยของประชาธิปัตย์นะครับพี่หญิงจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แล้วก็หลายๆคนนะครับที่พรรครัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลนะครับที่ช่วยในการ ผลักดันแล้วก็ทำให้ ทางประธานกรรมาธิการหรือรองประธานกรรมาธิการเนี่ยเขาค่อนข้างไม่อยากยื้อ ก็ยังไงผมว่าเรารู้อยู่แล้วครับว่า ทันแน่นอนแต่ไม่รู้ว่ามันจะผ่านไม่ผ่าน มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมทั้งหมด คือผมอาจจะ 50% แต่อีก 50% มันอยู่ที่ทุกคนที่นั่งตรงนี้โดยเฉพาะตรงนี้ด้วยเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสสเขตบ้านภาคใต้อะก็คือพรรครัฐบาลนะครับ ผมขอ แรง support ไม่ใช่แค่มาให้กำลังใจผมผมอยากให้ทุกคนหยิบมือถือมา search ว่าที่บ้านตัวเองอยู่เนี่ยสสชื่ออะไรเว้ย ทัก Facebook ไปหาเขาหาเพจเขาเว้ยทักไปแล้วบอกว่าสุราก้าวหน้ารอบวาระสองโหวตผ่านด้วยนะครับมันสำคัญต่อผมมากแล้วก็จริงๆ keyword ก็คือครั้งก่อนหนูเลือกพี่ทั้งที่มันอาจจะไม่จริง แล้วถ้าพี่ไม่โหวตนี้ครั้งหน้าหนูจะไม่เลือกเขาจะเจ็บ นะครับช่วยกดดันครับผมว่าอันนี้มีผลจริงๆกลายเป็นผู้แทนราษฎรมันไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับทำงานก็ได้เงินเดือนไม่ทำงานก็ได้เงินเดือนทำงานก็โดนด่าไม่ทำงานก็โดนด่าอยู่แล้วใช่ไหมแต่อันเนี้ย อนาคตของเขาของปีหน้าถ้าทุกคนช่วยกันพูดทุกคนจี้ใน Facebook ของเขาในแชทของเขาหรือโทรหาเขาได้หรือเดินไปบ้านเขาได้ผมว่าอันเนี้ย จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็จริงๆแล้วผมโคตร appreciate เลยว่าวันนี้มา เบียร์ของภาคใต้หลายๆตัวนี่คือผมเพิ่งจัดเบียร์พี่เชษสัปดาห์ก่อนคือพูดตรงๆเลยนะ bad เบียร์เนี่ย เบียร์ไม่ bad เลยคือหลายๆตัวเนี่ยค่อนข้างจะดีมากนะครับคือมันเทียบกับสมัยก่อนผมต้มเบียร์ผมต้มเหี้ยกว่านี้เยอะเอาดิ นะครับแล้วคราวนี้ผมก็รู้สึกว่าเบียร์ที่มาวันนี้ หลายตัวเป็นเบียร์ที่ดีมากแล้วก็คือไปได้ไกลแล้วก็อยากให้เปิดโอกาสให้ สมมติวันหนึ่งเรามีโอกาสได้เปิดโรงเบียร์เล็กเนี่ยผมว่าตรงนี้ยังมีที่ว่างสำหรับโรงเบียร์อย่างมิตรสัมพันธ์อยู่หรือว่าอย่าง What the Ale brewpub อยู่หรือว่าจะเป็นบลูนี่เลยเป็น bottling ก็ได้นะครับแล้วผมเชื่อว่า อย่างพี่น้ำหลอยเบียร์ เนี่ยคือผมว่าทุกจังหวัดมีแกนคือผมเชื่อจริงๆว่าพี่ชิดอ่ะเขาไม่ต้องการมีพี่ชิดคนเดียวหรอก เขาอยากมีพี่ชิดสองชิดสามไปเรื่อยๆอย่างพี่น้ำใช่ไหมพี่บอยไปทุกที่อ่ะพี่คือสุดท้ายมันคือตัวคูณมันจะโตแบบ exponential ก็คือผมก็แค่ทำแค่ด่านเดียวเท่านั้นเองนะครับคือเปิดโอกาสให้ทุกคนอ่ะ ใครจะทำได้ดีไม่ร้ายก็ ประชาชนเบียร์ ประชาชนทุกคนมันตลาดคือตัวตัดสินอะไรเงี้ยคือผมว่าคือช่วยกันครับผ่านให้ได้ครับ
ตบมือให้พี่เท่าหน่อยครับ พี่คิดว่าพวกเราต้อง ส่งแรงกายแรงใจให้กับ พี่เท่าเยอะๆนะ เพื่อการเปลี่ยนแปลงกฎหมายครั้งนี้เพื่อการพัฒนาประเทศของเรานะครับ แต่ถ้าถามพิชิตสั้นๆว่า สำหรับพิชิตแล้ว what's next เป้าหมายข้างหน้าของพิชิตคืออะไร พิชิตว่าระหว่างที่พี่เต้ากำลังจะเปลี่ยนแปลงกฎหมายมันยังมีช่องเล็กๆให้พวกเราทำได้ ตาของพิชิต ขึ้นแสงมุ่งไปที่บลูผับ พิชิตเชื่อว่าบลูผับสามารถทำได้ พิชิตใช้เวลา 4 ปีในการ กว่าจะได้ใบอนุญาตโรงเบียร์มิตรสัมพันธ์ แต่วันนี้ถ้า What the hell วัดแต่เอว นครเป็นเมืองหลวง ของคราฟต์เบียร์ตรงนี้ ถ้าเราจะคิดเริ่มต้นพี่ๆน้องๆอยากจะขึ้น brewpub เหมือนสหประชาชื่นเหมือนมิตรสัมพันธ์พี่เชื่อว่าพรุ่งนี้คุยกันปั๊บนับต่อไปอีก9 เดือนมึงก็ลงมีโรงเบียร์ตรงนี้แล้ว เพราะงั้นนะสายตาพิชิตคิดไปที่ local economy สายตาพิชิตคิดไปที่เศรษฐกิจชุมชนเศรษฐกิจท้องถิ่น คำถามโตๆคำถามสุดท้ายที่พิชิตตั้งใจจะถามตัวเองว่า ไอ้เหี้ยเบียร์ที่จ่ายภาษีแล้วกูจะแดกที่ไหนมันหนักหัวใคร นั่นหมายความว่าสิ่งที่พิชิตกำลังทำต่ออีกภายในเดือน2 เดือนนี้ รวบรวม หมู่มลพรรคคนที่ได้ใบอนุญาต brewpub แล้วไม่ว่าจะเป็นที่วัดวิศาสตร์อาจารย์ลำไพโคราชพิชิตมิตรสัมพันธ์นะเรารวมเบียร์กันปั๊บ แบ่งมาให้วัดเฮลที่นี่บ้างแบ่งไปให้ที่ไหนเราต้องสามารถที่จะแบ่งเบียร์ที่จ่ายภาษีแล้วไอ้สัตว์เบียร์จ่ายภาษีแล้วเบียร์กูจ่ายภาษีแล้วกูภูมิใจเยี่ยๆเบียร์กูจ่ายภาษีแล้ว เบียร์พิชิตจ่ายภาษีแล้วชิดเบียร์จ่ายภาษีแล้วทำไมคนคอนจะแดกชิดเบียร์ไม่ได้ ทำไมคนกระบี่จะแดกชิดเบียร์ไม่ได้ทำไมคนตรังจะแดกชิดเบียร์ไม่ได้ทำไมบ้านเกิดกูที่พัทลุงจะแดกชิดเบียร์ไม่ได้ มึงถามสิ ปัญหามันคืออะไร ปัญหาคือ การอยู่เป็นของพวกมึงไง นั่นหมายว่าพิชิตกำลังจะอยู่ไม่เป็นอีกรอบหนึ่ง เพราะกูจ่ายภาษีแล้วเพราะงั้นเดี๋ยวพี่ชิตก็ขออนุญาตทิ้งท้ายช่วงสั้นๆไว้วันนี้ว่าเดี๋ยวรอฟังกิจกรรมที่พี่เจจะส่งเบียร์จากโรงเบียร์ที่จ่ายภาษีที่ถังหมักทั่วประเทศสามารถจะไปแดกได้ที่เมืองคอน เพราะฉะนั้นเมื่อมึงแดกเบียร์ทั่วประเทศแล้ว มันเป็นภาระหน้าที่ของเมืองคอนที่มึงจะต้องขึ้นโรงเบียร์มาร่วมเครือข่ายกับพี่ชิดด้วยโอเคไหมสัญญาไหมโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่เบนซ์ประชาชนเบียร์นะครับขอบคุณพี่เชษนะครับขอบคุณพี่เข้า นะครับขอบคุณครับขอเสียงตบมือให้กับผู้บุกเบิกวงการคราฟต์เบียร์ไทยทั้ง3ท่าน ขอเสียงตบมือให้กับพี่บอยวัดเอล ขอเสียงตบมือให้กับพี่ๆผู้บริหารนะครับเทศบาลนครนครศรีธรรมราช อำนวยความสะดวกนะครับอนุญาตให้จัดงานวันนี้ และ มีนิดนึงมีคนบอกว่าเสื้อแมนปกรณ์ใส่สวยจังเลย ตรงนี้มีขายนะครับไปถามได้นะครับตรงนี้นะครับเมืองคอนเมืองคอนเมืองคอนนะครับขอ ยืนยันว่าค่ำคืนนี้ไม่เมาไม่เลิก ไม่ต้องกลัวว่าเบียร์จะหมดเพราะว่าเขามีอยู่ไม่อั้นนะครับกินได้จนถึงเวลาเที่ยงคืนนะครับนะต่อจากนี้เป็นต้นไปขอเสียงตบมือพบกับวง สิงห์สยาม